ต้องยอมรับนิดนึงอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนหน้านั้นเดี๋ยวเราจะมาทำความรู้จักกันนะคะซึ่งตัวอยู่เองก็เข้ามานะคะในเรื่องของการที่เรียนคอร์สนี้ตั้งแต่ประมาณ10 กว่าปีที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการที่เราเรียนแพทย์แผนไทยประยุกต์มานะคะแล้วเราก็อยากเพิ่ม skill up skill เพิ่มเทคนิคตรงนี้นะคะในเรื่องของการนวดดึงดัดจัดสมดุลร่างกายก็ได้มาศึกษาแล้วเรียนกับท่านพระอาจารย์แล้วก็อาจารย์พี่เลี้ยงต่างๆก็ได้ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่เจ้าครูถนอมก็ได้เดินทาง around the world แล้วก็ around ประเทศไทยที่ผ่านมาก็คือ อุบลราชธานีน้ำท่วมหนักมากนะคะอิ๋วก็ได้อาศัยอยู่ทางนั้นนะแล้วก็ได้มีการที่จัดอบรมคอร์สขึ้นมานะคะพระอาจารย์ก็เมตตาไป ประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับลูกศิษย์ทางนู้นประมาณ40กว่าคนที่คลินิกการแพทย์แผนไทยไร่น้อยที่อิ๋วได้ดูแลอยู่นะเป็นคลินิกกัญชาทางการแพทย์แล้วก็คลินิกแพทย์แผนไทยเปิดนะคะ40กว่าคนในวันนั้นนะคะเราจัดอบรมอยู่2วัน ก็ค่อนข้างเข้มข้นมาพร้อมฝนนะคะตอนแรกก็ลุ้นอยู่ว่าพระอาจารย์เนี่ยจะเดินทางถึงไหมแต่สรุปสุดท้ายค่ะด้วยบุญสัมพันธ์ก็ถึงในคอร์สนั้นแล้วพระอาจารย์ก็เคลื่อนมาที่ศรีสะเกษนะคะที่บุญน้ำฟ้าก็มีประมาณ40กว่าคนเหมือนกันอันนั้นอบรมอยู่3วันแล้วก็ได้ของแถมคือตอนเย็นเนาะเป็นเรื่องของรหัสชีวิตนะคะเมื่อวานสนุกมากเลยค่ะพี่แอนนี่เนาะ ทุกคนได้รู้ lucky number นะคะแล้วก็ถ้าท่านใดนะคะสนใจติดตามคอร์สต่อไปของท่านพระอาจารย์คอร์สนี้เป็นคอร์สที่ทำให้มีความสุขนะเราค้นพบตัวเองนะคะแล้วก็ค้นพบว่าเราจะปรับหรือเพิ่มเติมตัวเองอย่างไรลดตรงไหนบ้างเพื่อที่จะไปสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะแล้วก็หลังจากนั้นพระอาจารย์ก็เดินทางไปที่ขอนแก่นนะก็ไปที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ของอาจารย์ตู่นะคะก็ได้รับการที่ว่าประสิทธิ์ประสาทวิชาให้กับลูกศิษย์ที่นู่นประมาณ30กว่าท่านนะที่เป็นแพทย์แผนไทยนะคะให้มีการ up skill ขึ้นในเรื่องของการทักษะการนวดดึงดัดกระดูกตรงนี้แล้วหลังจากนั้นท่านก็กลับมาค่ะได้ 2-3 วันก็มาเตรียมพื้นฐานเตรียมสถานที่นะคะจากนั้นก็มีลูกศิษย์น้อยๆในกลุ่มนี้ซึ่งเป็นลูกศิษย์กลุ่มที่เล็กที่สุดแล้วนะคะพระอาจารย์ปกติพระอาจารย์จะสอนแบบ150 200แต่ในความที่บอกว่าในความจำนวนน้อยของเราอ่ะโดยส่วนตัวเรารู้สึกว่าเราโชคดีมากๆเพราะอะไรเพราะว่ารู้สึกว่ามันเป็นการเหมือนเราได้เรียนตัวต่อตัวน่ะ ในราคาที่แบบว่าโคตรเขาเรียกว่าโคตรคุ้มค่าเลยในวิชาที่ได้มาในตรงนี้นะคะก็ในเรื่องของคอร์สจัดกระดูกเนี่ย พระอาจารย์ก็จะมีการเกริ่นนำว่าที่มาที่ไปในความเป็นพระอาจารย์เองที่ได้เรียนรู้นะคะได้ฝึกฝนแล้วก็ได้ประสบการณ์ตรงในการรักษาเนี่ยทำไมเรานวดบางทีเนี่ย นานจังเลยแต่ว่าพอมาเจอคอร์สจัดกระดูกเนี่ยทำไมเราล่นระยะเวลาแต่ได้ประสิทธิภาพหรือผล ในการนวดเนี่ยทำไมคุ้มค่านะคะตรงนี้คือเราได้แน่นอนสองเนี่ยคือ เรื่องของคุณค่าในการนวดที่จะเกิดกับผู้ไข้หรือผู้ที่มารับบริการของเรา บางทีเราตั้งใจเหมือนกันเนาะหนึ่งก็คือเรา upskill ตัวเองสองเราอาจจะเอาตรงเนี้ยไปช่วยครอบครัวของเราคนที่เรารัก และสามคือเราหน้าที่ความรับผิดชอบในการที่เราดูแลนะคะ พี่ๆในที่นี้ก็หลาย ๆ คนนะที่เขามาทางสายสุขภาพแล้วเขาอาจจะทำงานประจำแล้วก็ได้ค้นพบตัวเองจากตัวเลขนะคะหรือความชอบในเรื่องของการช่วยคนในเรื่องของการ มาเรียนนวดจัดกระดูกตรงจุดเนี้ยนะคะหลายๆคนยกตัวอย่างพี่แอนนี่นิดนึงเนาะอย่างพี่แอนนี่เนี่ยเคยทำงานประจำแล้วก็มาค้นพบตัวเองว่าตัวเองจริงๆในตัวเลขมีเลข5ค่อนข้างเยอะ คือเป็นคนชอบมีความอิสระนะคะ ไม่ชอบให้ใครควบคุม ก็ลาออกเนาะแล้วก็มาค้นพบตัวเองโดยทำธุรกิจส่วนตัวหลายๆแบบแล้วก็สุดท้ายมันมีเลข6เนาะพี่แอนนี่ ทำอะไรก็ช่างก็ยังมาเกี่ยวข้องกับสุขภาพแม้กระทั่งอาหาร ก็ยังทำงานเกี่ยวกับข้องกับอาหารเพื่อสุขภาพในการขยายกิจการ แล้วตัวพี่แอนนี่มีเลข2คือชอบศิลปะ กลายเป็นช่างสักค่ะสักคิ้วงานที่ละเอียดอ่ะเหมือนเราเป็นผู้หญิงเนาะถ้าไม่ละเอียดนี่คือคิ้วแบบหัวมังกรหางหมาก็ได้อาจจะไม่ใช่หางหงส์อะไรประมาณนี้แล้วก็มีความชอบศิลปะสุดท้ายก็ยังได้วนกลับมาไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างก็ยังเกี่ยวข้องกับเฮลเรื่องของสุขภาพมิติทางเรื่องของสุขภาพอยู่อย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะก็หลายๆท่านที่มาจากที่นี่เนาะ อ่ะตบมือหนึ่งครั้งนะคะ ลองเตรียมความพร้อมกันนิดนึง จ้ะอันนี้มาจากต่างประเทศ ได้พอสักพักเดี๋ยวเรามารวมตัวกันนะคะเราก็จะกลายเป็นกลุ่มก้อนเดียวกันนะคะค่ะอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง หนึ่ง สอง สาม คราวนี้นะคะถ้าบอกตบมือสองครั้งห้ามตบนะ สองครั้งค่ะ สาม สอง อันแน่อันนี้คือหลอกแล้วนะตบมือสองครั้งนี่คือห้ามตบแล้วก็หลอกเป็นหนึ่งอีกนะคะอันนี้ก็เริ่มที่จะเข้ามาสู่เรื่องของการมีสมาธิกลุ่มในการเรียนแล้วนะคะระหว่างที่เรารอท่านเจ้าครูอยู่นะคะแล้วก็มี ข้างหลังนิดนึงนะคะกราบนมัสการพระอาจารย์อีกท่านหนึ่งนะคะเป็นลูกศิษย์ของพระครูของเรานะคะเจ้าครูของเราค่ะ ท่านก็ที่โต๊ะที่เรานั่งอยู่ในตอนนี้ท่านเป็นคนทำขึ้นมาให้พวกเราได้นั่งนะคะได้เป็นคนออกเหล็กนะคะขึ้นมาท่านบอกว่าท่านไม่ได้เรียนเลยนะแต่บางทีปัญญามันก็เกิดจากการอะไรคะรู้แจ้งเนาะหลายๆท่านนะคะโต๊ะที่นั่งอยู่นี้ก็คือท่านเป็นคนที่ทำขึ้นมาให้เรามีความสะดวกสบายในการศึกษาเราเรียนที่จะมารับนะคะในสิ่งที่เราได้เรียนรู้วันนี้ให้เต็มนะคะ พระอาจารย์จะให้แนะนำตัวเองเลยไหมคะหรือว่า รอก่อน รอสักครู่นะคะ พอหันหลังไปโอ้โห รัศ